นี่นี่นี่เป็นไงพ่อพ่อแม่พี่ทุกคนด้วย สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยนะครับ นี่มาดูน้องถุงเงินและพี่กำไรกินหญ้า เหมือนเดิมครับอาหารเย็นครับ บรรยากาศตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะครับตอนนี้แต่แดดนี่ เหมือนบ่ายสองเลยนะครับ <laughs> แดดจัดด้วยลมก็แรง ลมก็เป็นลมร้อนด้วยวันนี้ อากาศร้อนมากเลยนะครับ อากาศก็ร้อนลมก็แรงโอ้กินคำโตๆหน่อยกำไรโชว์กล้องหน่อย อืม คำโตๆหน่อย กำไรกินเก่ง น้องถุงงาน ไงถุงงาน กินคำน้อยจังเลยนะ ขอคำเป็นโตหน่อยครับคุณถุงเงินครับผมขอคำโตๆหน่อยแล้วโอ้โห คำโตๆหน่อย ลมครับลมก็แรง ลมแรงทั้งวันเลยครับวันนี้ อือหือ ถุงเงินอร่อยไหม กินให้มันน่าอร่อยกว่านั้นหน่อยสิคุณ นี่ต้องงั้นพี่กำไรนี่นี่ นี่เดี๋ยวพี่กำไรนี่กินเลย คำใหญ่เลยกำไรเออ คำโตกินโชว์กล้องหน่อยนี่กำไรกินโชว์กล้องได้ดีมากเลยนะ เอออย่างนั้นละเออ เออเยี่ยมมากเลยกำไรเยี่ยมมากเลย เออนี่นี่นี่เป็นไง เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับอืมเยี่ยมมากเล่นกล้องด้วย ทำงานมองกล้องหน่อยทำงาน อืม <laughs> อ่าถุงเงินก็กินคำใหญ่ละอ่าเอออย่างนั้นละเออเก่งมากเลยอย่างนั้นละเก่งมากเลย เออเขาตัวพี่กำไรละอืมมองกล้องด้วย อ่าพี่กำไรแล้วกินอีกคำใหญ่แล้วคำมาโตแล้ว คำมาโต นี่คำมาโตเลยอ่ะกินกันไปเลย อืม อืม อร่อยมากเลยกำไรเนี่ย ถุงเงิน ถุงเงินครับผมกินคำมาโตเลยถุงเงิน มาแบบเมื่อกี้นะสิคุณถุงเงิน คำใหญ่นะครับ ถุงเงิน คำมาโต กินอีกเลยมีอีกครับมีอีก มีอีกคนกินอีกกำไร <coughs> นี่น้องกำไรนี่กินเก่งอ่า มองกล้องเลยแล้วกินแล้วมองกล้องอ้าวถุงเงินจะกินคำโตแล้วใช่ไหมถุงเงิน ถุงเงินอ้าว <coughs> ลมนะครับถ้าได้ยินเสียงลมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่ทุกคนด้วยนะครับ นี่ลมก็แรงนะครับ เออ อร่อยไหม ขอคำโตๆหนะครับ คุณถุงเงินครับ พี่กำไรกินหมดก่อนนะครับ <laughs> ถุงเงินนี่ก้มอย่างเดียวเลย ก้มอย่างเดียวไม่มองกล้องเลย มองกล้องหน่อยถุงเงิน <laughs> ตาแป๋วเลย นี่พี่กำไรมองกล้องดีกว่าเลย กำไรขอคำมาโต้แล้วกำไร นี่ เดี๋ยวพาไปดูพี่ เมษาหน่อยนะครับ เมษาสวัสดีค่ะ นี่กินคำโตเลยเมษา นี่พี่เมษากินคำโตเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมษา กินเยอะๆเลยนะเดือนหน้าก็ จะครบสองปีแล้วนะครับ น้องเมษาเนี่ย แล้วเราก็ไปดูพี่อ้วนกันต่ออ๋อกินข้าวโตโชว์กล้องหน่อย กล้องไหนอยค่ะ พี่หมูอ้วนก็อยู่ตรงนี้ครับพี่หมูอ้วนนี่ พี่หมูอ้วน หมูอ้วนสวัสดีครับ หมูอ้วนครับผมมองกล้องหน่อยสวัสดีครับ อืม พี่หมูอ้วนนี่คำโตหน่อยพี่หมูอ้วน คำโตหน่อยพี่หมูอ้วน อืม อ่ะคำโตเลย ทำยังไงทำยังไงอ่ะทำยังไง อืม อืมคำโตเลยพี่หมูอ้วน อืมน้องเมษากินคำโตๆเลยน้องเมษา นี่ หมูด่าง คำโตเลยหมูด่าง อืม อร่อยเลย เมษากินนี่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 เมษาเนี่ย หญ้าอ่อนทั้งนั้นเลยเนี่ย กินเลยเนี่ย เดี๋ยวหนูด่างมาแย่งกินหมดก่อนนะ หนูด่างก็อย่าล้ำเส้นเดี๋ยวเอา เนี่ยของหนูด่างก็มีฝั่งนี้ เมษา กินไหมเมษาเร็วๆมากิน นี่พี่อ้วน ไปดู สองสิงนั่นหน่อยเป็นไง จะเอ๋ทำงาน ทำไรหมดใกล้หมดหรือยัง ใกล้หมดหรือยังครับ เดี๋ยวหมดเดี๋ยวเติมให้อีกใกล้หมดหรือยัง ถุงเงินนี่ไม่ ก้มเงินนี่ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยน้องถุงเงินเนี่ย อะไรไหมถุงเงิน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพามาดูน้อง กินหญ้านะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับคลิปนี้ ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ